โอ้ยล้างผักซอยน้องก่อนเนาะ ป้าบ่ว่าหยังติ
บ่ว่าหยัง
เป็นภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นผักหยัง
อาปี
ผักหยังเกาะ
อาปี
อาปี
อืม
เออ
ตามคำขอพวกอีแม่หั้นก็แพงอยู่ดอกแต่ว่าบ่มี
เออ เนาะ
บ่ได้
เออ เพิ่นขอเท่าใดล่ะ
โอ้ยมันก็หลายเติบหั้นแหละ
เนาะ
ขอทั้งคำอิหยังเงิน
เออ
งัวควายแต่บ่มี
สบายดีเด้อทุกคนมื้อนี้ ขอบใจเนาะสำหรับการเดินทางมื้อนี้ก็ปลอดภัยเนาะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่เมืองสมวย อู้อากาศเย็นอีหลีทุกคนเนาะอากาศหนาวเลย ตอนที่เราอยู่สะหวันนะเขตนั้นอากาศร้อนแดดร้อนอีกเรามาพี่แบบที่ว่าถ้าอาบน้ำก็ต้องต้มอาบจั่งได้ ถ้าบ่ต้มนี่อาบบ่ได้เนาะ แต่ตอนมื้อนี้เนาะเราก็มีโอกาสมาที่เรือนน้องทิพย์เนาะเรือนทิพย์สาวงามประจำชนเผ่าทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวสิพามาพอดีน้องกำลังเฮ็ดอาหารอยู่มื้อนี้คิดว่ามื้อนี้เราสิพักอยู่เรือนน้องนะเนาะเออเราน่าจะบ่ได้พักอยู่บ้านพักดอก เดี๋ยวพักพักอยู่เรือนน้องก็ได้เนาะอันน่ะเอื้อยเพิ่นเนาะเอื้อยเพิ่นกำลังมาแต่เฮ็ดเวียกอยู่เวียงจันทน์เนาะเดี๋ยวจักหน่อยจั่งสิให้ เอฟ ซี ได้เห็นเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวน้องเพิ่นกำลังเฮ็ดอาหารนี่เอ้อดังไฟ <laughs> อ้ายเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้ฮะ <laughs> ขั่วเนาะเออเฮาสิเฮ็ดเมนูขั่วขั่วซี้นหมูเนาะขั่วซี้นหมู เป็นอะไรก็ท่าลองชิมฝีมือน้องทิพย์เนาะว่าสิแซ่บส่ำใดน่าจะแซ่บสมหน้าตาเพิ่นอยู่ <laughs> เนาะทิพย์เนาะเนาะอ่ากำลังดังไฟ เพราะว่า
โอ้ย
เรากำลังมาฮอดเมื่อกี้นี่เนาะ
กาม
กำลังมาฮอด
ความออมออมมันก็เด
อ่า เดี๋ยวรอท่าว่าสิเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ <laughs> ก็มีมีผักเขาเอิ้นผักกาดขาวนั่นเนาะ
อืม
แต่ว่าเป็นเป็นภาษาบ้านเราเขาเอิ้นผักหยัง
อาปี
ผักหยังเกาะ
อาปี
อาปี
อืม
เอออาปีอาปีเนาะผักกาดผักกาดขาวหรือผักกาดหัวนั่นแหละเนาะเออฮะจัดสุดใหญ่เลยมื้อนี้พอดีฉลองวันเกิดเอื้อยเพิ่นเลยเนาะ <laughs> นี่ โอ้อากาศหนาวหนาว นอนหลับบ่คืนนี่
บ่
เป็นหยัง
หนาว
<laughs> หนาว คิดว่าบ่สบาย บ่สบายก็เป็นห่วงนะเนาะ <laughs> สิไปไส
ไป
อ่า นี่ กินหมูเนาะ อันนี้อันนี้เอื่อยเพิ่นเอื่อยใหญ่แหละเนี่ย เนาะ เอื่อยใหญ่ก็งามคือกันนะ คนเฮือนเพิ่นงามบ่ได้คนเฮือนเพิ่นนี่ เนาะ <laughs> แต่ว่าเพิ่นแต่งงานแล้วเอื้อยเพิ่น
มีแต่คนงามๆเลย <laughs>
เจ้าแต่งงานกับคนอยู่ไส
โดค่ะ คนคนเวียง
เอออยู่เวียงจันทน์ เออ
เมือง บ้านวังที
เออเฮ็ดจั่งใดคือได้ไปได้ ผัวไกลแท้
อัน พอกันอยู่อยู่ปากเซลงไปเฮ็ดเวียกแล้วก็ลงไปเฮ็ดเวียกอยู่หั่นก็เลยพอกันหั่น
เออ เออเออเออพ้อกันอยู่ปากเซเนาะ
อืม
อันนี้แหละความฮักมัน อยู่ไกลอยู่ไสมันก็มันสายแน่นมันก็ต้องมาแหละเนาะ
แม่นั่นแหละ
เนี่ย
โดแม่เราดอก กินมาเรา กี่เรื่องเลี่ยเห็นนั่นแน่เรา
อืม ล้างผักซอยน้องก่อน เนาะ ป้าบ่ว่าหยังติ
บ่ว่าหยังก็แห้งดี
เหรอ
อืม
บ่มีคนแชตมาหาโทรมาหาบ่ บ่มีเนาะ ย้านว่ามีคนแชตมากวนมาหยังหั้นนะ ไปถามไว้ <laughs> เนาะป้าเนาะ
มื้อนี้แหละเคยในอากาศ
เออ
สองมื้อนี้แห้งสิบหกองศา
เนาะ
สิบห้าองศา
เฮ็ดแนวใดบัดนี้
ปะลง
เออไว้บ่ คือเงียบๆกดดันอะไรบ่โอ้เป็นหยังนี่
แต่ไอเซอร์ไอเซอร์เอาลูกสาว
ฮะ
เซอร์คือมวยงามไร โอ้ อย่าสู้เอาพี่น้องอย่างนั้น
มื้ออื่น
โอเคคอยส่องก่อน
เจ้าไปไสมื้ออื่น ไปหาฟืนบ่
ยังบ่ทันซอก มันมีผู้บ่าวแล้วค่อยขานต่อ
มามื้อนั้นน้องสาวเจ้า แบกฟืนมามื้อนั้น
โบนะไอ้ตำคาน บอกบอกแม่ไอ้ตาม
ละละกลางไงอินใจดอก
เขาว่าเขาว่าแนวใด
ใส่น้ำมันบ่
บ่ไอ้ตาม
สุดใส่ก็ใส่บ่ใส่ก็แล้ว
เนาะ
บอกลา
แล้วได้ก็ได้นะ
อ่าได้แค่เนาะแล้วบาดนี้
บ่เกิน
งงคือกันเลยของกำลังโง่
ไอ้ตามไอ้ตามไอ้ตามบอกหาข่อยข่อยบ่เห็นว่าเขาว่าเขาว่าแนวใดไอ้ตามบอกแน่กูข่อยฮู้ว่ามีแฟนข่อยอยากฮู้
อนาคตทิพย์มีแผนยัง
เขาว่าแนวใดให้ข่อย
ฮะอยากเห็นยังอนาคต
ไอ้ตาม
ฮะบ่
ใช่ว่าเขามีแฟนแล้วข่อยฮู้
ถามแต่ได้นี่
ข่อยฮู้แต่เขาเว้าให้ข่อยแนวใดบอก
โอ้เฮือนหลังนั้นบ่ที่จะเว้าว่าเขาเฮ็ดแล้วเขาไว้ให้อะเออ
เขาว่าให้ข่อยอ้วน
โครงการแม่นบ่
บ่เลยเพื่อนขอท่า
ตายเขินจังเลย
โอ้
มีแต่แนวนั้นเขาเว้าให้ข่อยบ่
ตำแจ่วใส่นี่บ่
บ่ข่อยอยากฮู้เขาเว้าให้ข่อยแนวใดไอ้ตำ
ใส่ใส่เลยเนาะ แม่นบ่
ใส่ใน
นั่นน่ะ
นี่นี่แหละไอ้ตำ
พอบ่
บ่จักคือกัน
ข่อยอยากฮู้ว่าเจ้าไล่บ่ก่อน
แล้วเอาน้องจะบ่
มีแต่แนวนั้นเขาเว้าให้ข่อยบ่
ฮะ
น้องจะมา
แสบก็ต้องตัด
บ่มีแต่แนวนั้น
เอื้อยใหญ่เพิ่นเฮ็ดอาหารมื้อนี้เอื้อยใหญ่เพิ่นเฮ็ดอาหารเองเลยมื้อนี้เตรียมซิมฝีมือเพิ่นนะเนาะอืมอันนี้เอื้อยน้องทิพย์เนาะกำลังเฮ็ดอาหารอยู่เอื้อยกกแม่นบ่เจ้า
แม่นเอื้อยกก
เอออือๆ
คันเป็นเอื้อยมันค่อยเป็นเอื้อยกกแต่ว่า
เออ
กกแท้เป็นผู้ชาย
เออเอื้อยกกในนามผู้หญิงเนาะ
โดย
อายุจักปีแล้วเจ้าตอนนี้
เศร้าหา
เออ
เฒ่าแล้ว
เนาะโอ้ยังยังเอามายังบ่เฒ่าแล้วเนาะ
สามปีแล้ว
เออ ครอบครัวเพิ่นมีแต่คนน่าฮักเด้งามๆเบิดทุกคนผู้หญิงเนาะอืมนี่แหละเนาะวิถีชีวิต ตอนนี้กำลังถามเอื้อยใหญ่เพิ่นว่าประสบการณ์ความฮักของเพิ่น
<laughs> ก็จะไปนะคะ
ผัวเจ้าเรามาแต่งดองเจ้าแพงบ่
ตามคำขอพวกอีแม่หั้นก็แพงอยู่ดอกแต่ว่าบ่มีบ่ได้ให้
เออ เนาะ เออเพิ่นขอเท่าใดล่ะ
โอ้ยมันก็หลายเติบหั้นแหละ
เนาะ
ขอทั้งคำอิหยังเงิน
เออ
งัวควายแต่บ่มีเฮาก็ฮิเอออันส่ำเฮ็ดฮีตของประเพณีเฮาเองหั้น
อืม อืมได้ๆๆ
จั่งได้เอาคันบ่แล้วแม่นเอาบ่ได้
อืมๆโอ้
คันเฮ็ดฮีตของเฮาแล้วแล้วก็เออได้
จั่งว่ากันทีหลังเนาะตอนนั้นเนาะ
อืมบัดตอนเขาขอหั้นคันมีอีกก็ให้บ่มีแล้วก็แล้วเลย
อืมอันนั้นเนาะ
อืม
อือๆ
อีกอย่างเขาก็อีตนลูกเขาเองนะคืออีแม่
อืม เพิ่นเพิ่นเว้าเท่าใดแหละ
ขอ เงินหั้นซาวล้าน
โอ้
คำมันสองสามบาทพู้น
โอ้เนาะเนาะอือๆ
แต่มันบ่มีให้ดอกบ่เพิ่นก็บ่มีเด้จักสิให้ไหน
เออๆเนาะ อืมแล้วบัดนี้อิหยังอีกบัดนี้ควายบ่มีบ่ควาย
บ่มี
บ่มีเนาะ
ขนาดจะกินดองนี่ยังบ่มีซ้ำว่าได้เงินคำก่อนได้ลูกหลานก่อนแล้วจั่งกิน <laughs> ติดไว้ก่อน
อืม เออ เนาะ ติดได้ติซะโอ้ฉลาดเนาะโอ้
เดี๋ยวนี้ยังบ่มีหยังเลยจะได้แต่งงาน
เพิ่นฉลาดแล้วคือว่าแหล้วเนาะถ้าได้หัวใจลูกเพิ่นแล้วมันก็ไปอีกแนวหนึ่งนะ <laughs> ถ้าบ่ได้ใจลูกเพิ่นมันก็ยากคือว่าแหล้วเนาะ
อืม
แม่นบ่อิหยังก็ยาก
บ่ได้ใจละ
อืม
พอเฮาตกลงเองว่าสิฮักพ่อแม่พ่อแม่เขาก็บังคับบ่บังคับดอกคันบ่มีก็
เออ อืม
แล้วไป
โอ้
แต่ว่าเรื่องขอเขาก็ขออยู่ดอกแต่คันบ่มีให้แล้วก็แล้ว
อืมๆ อืมๆ
เพราะว่าลูกเขาก็ฮักกันเด้
อืม
เขาบ่อยากกีดกันเขาบ่อยากอันนั้น
เนาะ อืมน้องสาวหล้าเจ้านี่เด้ซะตั้งไว้เท่าใด
<laughs> บ่ฮู้แหละชุดน้องสาวเองอิงตามมันบ่จักสิเว้าคือกันเด้ขึ้นกับน้องสาวเองหั้น
<laughs> เออเนาะ
แม่นอยู่ดอกพี่น้องแต่เฮาบ่ฮู้
อืมๆอ๋อแสดงว่าก็ยังบ่ได้ขาดสุดอยู่เนาะยังบ่ได้ขาดสุดนำพ่อนำแม่อยู่
แม่น แม่นนั่นแหละ
อืมขึ้นกับเพิ่นเองนำอีกอืมๆเนาะเพราะว่าบางบางบ่อนนี่อันสุดแล้วทางเตาโขดได้เนาะ
อืม
คืออันผู้ผู้เป็นผู้สาวนี่บ่ตัดสินใจเองบ่ได้เลยนะเออเขาลมเองเบิดทุกอย่างได้เนาะอืมอ๋อหยอกเอื้อยเพิ่นถามเอื้อยเพิ่น
อืม
ถามเอื้อยเพิ่นว่า อันถ้าน้องทิพย์นี่ตั้งไว้เท่าใด
อันนั้นถามน้องทิพย์เองเขาบ่ฮู้ เอื้อยซื่อ
หยอก อืมอืม
จักหน่อยเอาคือเอื้อยนี่เราบ่ได้ค่าดองอิหยังซ้ำ
อื ม อืม
บ่ได้มีหยังให้พ่อแม่ซ้ำ
อืมอืม ถามหยอกเอื้อยใหญ่เพิ่น อันนี้เอื้อยเอื้อยทิพย์เนาะเพิ่นชื่ออาโทอาโท อาโทนี่ใกล้สิแต่งงานแล้วติอาโทนี่ น้องมันเด้ซะ
น้องเทือง
อาเทือง
อาเทือง
แม่น
อาเทืองเนาะอาเทืองอันเด้ล่ะอาทางแม่นหยอกเนาะ
นิน
ได้
คนละนิน
เออนิ่ม
นิน
เอออันนิ่มผู้เนี้ย ผู้นั้น
เทือง
เทืองเออ โท นิ่ม
แดม
เนาะ เริ่มเนาะ
แดม
แดมเออ ฮะ มานั่งส่องหน้ากันแล้วบัดนี้ เสียดหยังก็เฮ็ดได้บ่
หน่อยนะ
เมื่อกี้นี้ เฮาร่วมกับเอื้อยใหญ่เพิ่นเมื่อกี้นี้ก็เลย รบกวน ถามเรื่องความรักเพิ่นหน่อยหนึ่งเพิ่นก็เลยเล่าสู่ฟังเนาะเออ ละเอียดเลยเพิ่นเว้าสู่ฟัง จะได้อาโทไปอยู่เวียงจันทน์ม่วนบ่ เป็นสาวเวียง เป็นสาวเวียงจันทน์เป็นอะไรไปอยู่เวียงจันทน์
ม่วนอยู่
ฮะ บ่ได้มีผู้บ่าวอยู่เวียงบ่
บ่
เนาะ
บ่มีไผเอา
โอ้ย เอื้อยเพิ่นเลยบอกว่า สุดแล้วแต่น้องสาวเพิ่นว่า อืม เนาะทิพย์เนาะ <laughs> เอามื้อนี้ก็ดีใจเด้อทุกคนมีโอกาสได้มาเล่นเรือนของน้องทิพย์และนี่เป็นเรือนเอื้อยเพิ่นเนาะแล้วเราก็มีโอกาส นั่งร่วมกับน้องๆเพิ่นอยู่นี่เนาะโอ้เพิ่นก็ อ่าให้การเป็นต้อนรับเราอย่างดีได้เนาะเราก็อยู่กันแบบม่วนซื่นเนาะอยู่นี่ แล้วก็ โอ้ลมกันอย่างสบายเนาะถือเป็นกันเองเนาะเออ ม่วนเนาะมาเรือนเพิ่นอ่า อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของข้อยเนาะที่มาใส่ อยู่กับอ่า อ่า เขาเอิ้นว่า กับอยู่กับชนเผ่ากะโดเนาะเออ ตะกี้เราก็ไปหลายเผ่าอยู่เนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่เราก็ได้ สิมากินข้าวนำเพิ่นได้มื้อนี้เนาะมากินข้าวอยู่เรือนเพิ่นเออ และอาจจะนอนอยู่เรือนเพิ่นอีกได้นี่เนาะกินข้าวบ่พอมานอนตื่มอีก น้องๆเพิ่น เนาะเพราะว่าอากาศหนาวมื้อนี้เราก็เลยนั่งจุ่มกันเนาะและสิ่งที่สำคัญมื้อนี้วันเกิดของอาโทเนาะ ครบรอบจักปีก็อาโท
สิบเก้า
ฮะ เออเนาะ Happy Birthday เด้อ <laughs> วันเกิดเนาะครบรอบสิบเก้าปี น้องทิพย์เด้วันเกิดเดือนหยัง ฮะ
เดือนหก
เดือนหกอ๋อวันที่เท่าใดเดือนหก
วันที่สิบแปด
เออวันที่สิบแปดเดือนหกเด้อเนาะอ่าอย่าลืมเด้อเนาะจื่อไว้ <laughs> เนาะเอาเด้อทุกคนเนาะมาเด้อกินข้าวเด้อ
มาเด้อกินข้าว
โดยมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ
อ่า นี่กินข้าวอยู่เฮือนเอื้อยของน้องทิพย์นี่ เดี๋ยวเรียนที่กินข้าวในอานิม
เน้นเออมาเน้น
อายอายอานิมอายเนาะ อ่ะ
อายกล้อง มาเด้อกินข้าว
มาเด้อกินข้าว
<laughs> อ่ะเดี๋ยวกินข้าวกันเด้อทุกคนเนาะอืม คิดว่า มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศส่ำนี้ก่อนเนาะ เออมื้อเช้าจังว่ากันใหม่อีกเนาะเอาค่ำคืนนี้ก็เอาเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อทุกคนเนาะขอให้ทุกคนก็นอนหลับฝันดีเอากินข้าวก่อนเด้อเนาะบ๊ายบาย บ๊ายบายแน่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย